หมายเลขสิบหกน้องออย เก็บตกมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะได้เวลางามเพลิดเพลินชื่อเจ้ากะละแมและเก็บตกกันแล้วนะคะข่าวแรกวันนี้ค่ะเป็นเรื่องของน้องหมาอุ้ยเก่งกาจมากเลยทีเดียวสามารถไต่กำแพงได้ประหนึ่งเป็นแมวเหมียว
ดูดูมันกำแพงรั้วสูงป่านนั้น ไม่รู้ไอ้หมอมน้องหมาของพี่ทิพวรรณชาวพิษณุโลก มันตะกายขึ้นไปอิงแอบคู่กับสิงโตห่วงจุ้ยได้ยังไงคะคุณขาฮ่าฮ่าฮ่าชาวบ้านแถวนี้เห็นมันนั่งจ้องหงองบนนี้เป็นประจำค่ะ ขึ้นมาได้หม่อมก็ลงเองได้ ไม่ต้องงอใครมาอุ้มลงจ้า
หมาเก่งอยู่แล้วล่ะสงสัยมันคงอยากจะเป็นสิงโตคู่นะนั่งอยู่หน้าบ้านอ่ะฝนตกช่วงนี้เห็ดก็งอกงามเลยสิจ๊ะพองอกกันขนาดนี้ไปดูกันว่างอกมาแล้วจะเหมือนอะไรเอ่ย
นี่มันเห็ดอะหยังก็บ่ฮูเจ้าโอ้โหชาวศพปราบเมืองลำปางเปิ้นไปเจอเห็ดกองเนี้ยโอ้โหเว้ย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 โคตรคล้ายๆกะงูแผ่แม่เบี้ยเลยนะคะเนี่ยก็เลยขุดมาใส่พานให้เพื่อนบ้านได้เชยชมนี่ละเจ้าอุ้ยอุ้ยตายตายตายนี่ไม่คิดว่าท่านนายอำเภอก็เป็นไปกับเปิ้ลด้วยนะเนี่ยเอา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 เก็บตกสนับสนุนของแปลกแต่บทสนับสนุนให้แทงหวยเนอะเจ้า
แหมอยากรู้สุดท้ายไปเป็นเมนูอะไรนะฮะอ่ะปิดท้ายกันด้วยเรื่องน่าเอ็นดูน่าเอ็นดูน้องจ๋อป้อนนมลูกเสือเฮ้ยอะไรเนี่ย
น่ารักอ่ะ ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ มีทีเด็ดมาอวดชาวโลกอีกแล้วล่ะค่ะคุณค่ะ เมื่อรอยเตอร์สไปเจอเจ้าโดโดชิมแปนซีวัยสองขวบครึ่ง เปิดโชว์ป้อนนมให้ลูกเสือดุบดุบมานานเป็นปีแล้วล่ะค่ะโอ้ยดูดูสีหน้าแววตาเจ้าโดโดสิคะ น่ารักอ่ะ อืมแต่โดโดก็ยังเป็นเด็กก็อยากดู อยากดม อยากเล่นจุกนมเป็นธรรมดาไม่ว่ากันนะจ๊ะ
ไม่ใช่แค่เล่นแล้วดิฉันว่าจะแย่งเสือดูดด้วยอะไรด้วยแต่ถ้าโตกว่านี้ไม่ต้องป้อนกันแล้วนะลูกนะเดี๋ยวหัวจะไปอยู่ในปากเสือเขาซะอ่ะมาถึงคำคมเกี่ยวกับเมียสงสัยจะดูเมียแต่งกันมาก เมียน้อยเปรียบเหมือนยาดองสุดสยองแต่น่าหลงไหลอุ้ยเหรอคะระวังเจอโหลเข้าไปล่ะคุณยลดาอินสะอาดอยู่จังหวัดพิจิตรค่ะหมดเวลาของกะละแมและเก็บตกแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
เจ้าของคลิปที่รับรางวัลด้วยเด้อค่ะเด้อ